ครับของพี่เสร็จแล้วนะครับมาดูวิธีการใช้งานนะครับ เมื่อพี่เปิดระบบกล่องขึ้นมาเสร็จนะครับ ให้พี่แตะแอปตัวนี้นะครับ Screen On นะครับ แตะแอป Screen On ขึ้นมาพี่ก็แตะตรง Start นะครับให้เป็นสีแดงแบบนี้นะครับ เมื่อแตะเป็นสีแดงพี่ก็ back ออกไปเลยนะครับ แล้วก็เปิดโปรแกรม Echolink ขึ้นมานะครับ โปรแกรม Echolink พี่ต้องล็อกอินใหม่นะครับอันนี้ผมล็อกอินเป็นบัญชีของผมไว้นะครับพี่ก็แตะขึ้นไปนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะ test ให้ในห้อง Echo นะครับแตะเข้าไปนะครับ แล้วก็ Connect ครับ
Welcome to the Echolink test server. This server records your transmissions and plays them back to help you adjust your transmitted and received audio. Please feel free to connect as often as you like.
ครับ การตั้งค่านะครับ ให้พี่แตะ ตรงลำโพงนะครับ ตรงนี้ให้เลือกเป็น Handset นะครับตัวแรกนะครับ ติ๊กตัวแรกนะครับเลือกเป็น Handset นะครับเลือกเสร็จก็ back ออกไปนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ตรง3จุดตรงนี้นะครับแล้วก็เข้าไปที่ Setting นะครับSetting ตรง Sound Microphone Gain นะครับอันนี้ผมเลือกไว้ที่บวก 12 dB นะครับอันนี้ปรับตั้งได้นะครับความดังความเบานะครับ อันนี้ผมเลือกไว้ที่ 12 dB นะครับบวก 12 dB นะครับ พี่เลือกเสร็จก็ back ออกไปนะครับ แล้วก็เลื่อนมา ไอ้พวกนี้นะครับถ้าพี่ไม่ต้องการเสียงเตือนเสียงกดคีย์เสียงอะไรตรงนี้ก็ติ๊กเครื่องหมายถูกออกให้หมดนะครับ แล้วก็มาตรงที่ PTT button ตรงนี้นะครับ แตะขึ้นไปนะครับ ช่องนี้นะครับพี่ติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกแล้วก็ตรงนี้นะครับ PTT key code นะครับให้พี่แตะเข้าไปนะครับ ไอ้ตรงนี้ให้พิมพ์เป็น24นะครับ พิมพ์เป็น24แล้วก็กดตกลงนะครับ นะครับ แล้วก็ back ออกไปนะครับ ครับแค่นี้ ครับเวลากดคีย์นะครับ ทดสอบ 1 2 3 4 5 test 1 2 3
ทดสอบ1 2 3 4 5 test 1 2 3
ครับแค่นี้นะครับ ครับผม แนะนำแค่นี้ครับ
ครับแค่นี้นะครับ ครับผม แนะนำแค่นี้ครับ